ความรู้สึกของเขาคนนั้นน่ะในวินาทีนี้ตอนนี้เป็นเช่นไรเนาะเขาคนนั้นเป็นใครก็คือคนรักของคุณนะคะ คนรักของคุณคนที่คุณเคยคุยคนที่คุณพูดคนที่คุณเจรจาคนที่คุณปฏิสัมพันธ์หรือสานสัมพันธ์ต่อนะคะ โอเคเนาะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามเป็นคนแดนไกลคนไกลคนไกลคนต่างประเทศคนต่างจังหวัด คนที่คุยตัดจบความสัมพันธ์ดูได้หมดค่ะ แล้วแต่แรนดอมนี้จะตรง คนไหนที่เข้ามาดูเนาะ ก่อนอื่นเลยอาจารย์จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะในการเช็คพลังงานของคุณก่อนทุกๆครั้งนะคะอาจารย์จะเช็คพลังงาน ทุกครั้งและก็ทุกรอบ ของพวกคุณที่เข้ามานะว่ามีพลังงานไหนบ้างนะคะให้พลังงาน แสงพลังงานออร่านะคะพลังงานจักรวาลพลังงานความดีของคุณนะคะ เปิดไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกันเนาะ มาดูซิพลังงานของคุณเป็นเช่นไรว้าว พลังงานของคุณตอนนี้เป็นพลังงานแห่งความเอิบอิ่ม พิมพ์ใจเต็มใจ ต้องการโหยหาความรัก ความเสน่ห์ มีเสน่ห์ มองตาแล้วรู้ใจ เป็นความเต็มเปี่ยมของความรู้สึกในใจให้กับใครคนหนึ่ง นะคะ ให้เป็นพลังงานที่มีแต่ การให้เป็นพลังงานที่มีแต่การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นพลังงานที่มีแต่ความเมตตา มันเป็นอะไรที่ดีๆอ่ะ ในทางด้านบวกของคุณอ่ะเพราะว่า คนเราอ่ะหรือตัวเราเองเนี่ยหรือคุณเนี่ยอาจจะมีทั้งสองด้านก็ได้มีทั้งด้านบวกและด้านลบแต่คุณดึงพลังงานด้านบวกมา ใช้ แล้วมันก็ส่งต่อผ่าน energy ทุกๆอย่าง แสงมันจะแบบ มีออร่ามากช่วงนี้นะ เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ มีเสน่ห์มีคนมาจีบเยอะ มีคนมาชอบ มีคนต้องการ มีคนที่จะอยากพูดคุยด้วย นะคะ คุณผ่านเรื่องทุกข์ของความรักหรือคุณผ่านเรื่องทุกข์จากการหักหลัง แทงข้างหลัง พูดว่าใส่ร้ายป้ายสีมาแล้ว นะคะภายในรอบระยะเวลาอาทิตย์นี้หรือในเดือนนี้ มันเป็นรอบระยะเวลาที่ ชีวิตคุณเริ่มดีขึ้นแหละ คุณเปรียบเหมือนคนวันจันทร์มีเสน่ห์ นะคะคนวันศุกร์เจ้าชู้ คนวันอังคารแข็งแกร่งคนวันพุธฉลาด พฤหัสเป็นครูบาอาจารย์ วันเสาร์ เป็นครู ให้ความรู้คน ช่วยเหลือผลักดันวันอาทิตย์ใจร้อน ช่วยเหลือเพื่อน เป็นคนมีเสน่ห์อีกคนหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ คุณมีทั้งหลาย ๆ อย่างรวมตัวกันอยู่ตรงนี้เลยโอ้ค่อนข้างดีมากพลังงานคุณ คุณทำอะไรจะประสบผลสำเร็จนะคะ ในช่วงนี้นะ เพียงแค่คุณสวดมนต์ไหว้พระภาวนาบ้างขอพรบ้างหรือ คุณทำอะไรที่มันเป็นเหมือนมาอยู่ในศีลในธรรมอ่ะจะดีมากนะคะ แล้วก็คุณจะไม่ค่อย คุณใช้ความนิ่งอ่ะแล้วคุณก็ใช้ความนิ่ง คุณเรียกสติโดยการที่หาอะไรทำ joy ๆ win win joy ๆหรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันไม่ต้องการจะดึงพลังงาน ลบๆจากคนรอบข้างที่ลบ ฉันไม่ต้องการรับรู้ ฉันต้องการอยู่กับคนที่คิดบวก หรือมีพลังงานดีๆ คุณจะสัมผัสได้ว่าคนนี้มีพลังงานดี คุณก็ต้องการที่จะคุยกับเขาหรือจะดีกับเขา คุณจะเลือกคุยแล้วก็safe zone ชีวิตคุณหรือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ในตัวคุณพลังงานคุณนะ ทุกครั้งนะคะ อาจารย์จะเช็คพลังงานก่อนทุกรอบ เพราะว่าการได้เช็คพลังงานของตัวเองเนี่ย มันจะเป็นการรู้ตนเองนะคะ หรือเรียกดึงสติของคุณ พลังงานจริงๆอ่ะบางคนอ่ะพลังงานดีอยู่แล้วแหละ แต่ชอบใช้ในทางที่มันเป็นเหมือนแบบคุณรู้นะว่าพลังงานคุณดี แต่คุณก็ไม่ค่อยได้ดึงมันออกมา แต่ตอนเนี้ยวินาทีเนี้ยนะคะ คุณเป็น Queen of Pentacles ก็คือเป็นคนที่มองหาจุดหมายปลายทาง มีการวางแผน มีแผนชีวิต มีเป้าหมายที่จะทำดำเนินชีวิตหรือทำอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีเงินมีทองมากขึ้น อยากจะลงทุนทำกิจการร้านค้า มองทำเลไว้ใกล้ๆภูเขาทำรีสอร์ททำร้านค้า เกี่ยวกับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากไปหรืออาจจะได้อยากไปท่องเที่ยวกับคนรู้ใจของคุณก็ได้นะคะ งานเงินของคุณเนี่ยปังนะช่วงนี้นะ พลังงานคุณโดดเด่นนะคะอ่ะมาดูว่าพลังงานคุณโดดเด่นแล้วอะแล้วคุณก็สามารถช่วยเหลือคนในครอบครัวคุณได้คนรักคุณได้แล้วมาดูทางด้านเรื่องความรักกันนะคะเออนะคะ การ random นี้อาจารย์ส่วนใหญ่จะเป็นการ random เกี่ยวกับเรื่องความรักเนาะพลังงานเกี่ยวกับเรื่องความรักเนาะพลังงานเกี่ยวกับเรื่องความรักนะเขาคนนั้นอะคือใครเนาะเขาคนนั้นอย่างที่หัวข้อบอกความรู้สึกของเขาคนนั้นตอนนี้วินาทีนี้เลยอะเป็นเช่นไรมานะคะ ให้ไพ่นำทางหรือให้ไพ่บอกกันนะ ให้ไพ่นำทางหรือให้ไพ่บอกกันนะ ให้ไพ่นำทางหรือให้ไพ่บอกเนาะให้ไพ่นำทางหรือให้ไพ่บอกคุณมาจ้ะเขาคนนั้นเป็นใครเนาะอย่างที่บอกเกริ่นไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปวิดีโอเนาะเขาคนนั้นนะคือคนที่คุณเคยรู้จัก เป็นคนที่มีอายุมากกว่า หรือจะเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้ เป็นคนที่คอย support คุณอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่คอยช่วยเหลือทางด้านการเงิน เวลาคุณเดือดร้อนคุณจะวิ่งเข้าหาเขา เขาช่วยเหลือคุณนะ คนนี้นะ หรือเขาให้น้ำใจมิตรไมตรีกับคุณ ให้ความรัก ความโอบกอดคุณนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เคยเจอกันแล้ว คุยกันแล้ว เป็นคนที่อยู่แดนไกลได้ ต่างประเทศได้นะคะ โซนยุโรปได้ เอเชียได้นะคะ ฝรั่งผมทองก็ได้ค่ะนะคะ เขารักคุณมากนะคะ ช่วงระยะเวลาที่คุณใช้ชีวิตร่วมกันหรือคุณคุยกันอ่ะ เขาเปย์แล้วเขาให้นะคะ ไม่คุณเปย์เขาก็เปย์คุณ คุณมีอะไรที่มันคลิกตรงกันหรือใจตรงกัน คุณโหยหากัน คุณต้องการ คุณอยากจะเจอกัน มันเป็นไพ่ที่มันเหมือนแบบเขาต้องการที่จะมาเจอคุณ เขากำลังเก็บเงินเก็บทอง เขากำลังที่จะมี plan ที่จะหยุดงาน เคลียร์ธุรกิจของเขาหรือเคลียร์ลูกน้องเขาให้เซตอยู่ในระบบการทำงาน เพื่อที่ถ้าสมมติว่าเขาได้เดินทางมาหาคุณ เขาจะได้ไม่ต้องมีอะไรสะดุดติดขัดนะคะ เขาใช้เครื่องมือสื่อสารในการทำงาน เขาเป็นคนที่มี infinity ที่ดี และมีรากฐานทางด้านการเงินค่อนข้างดี หรือเขาเป็นคนที่มีการวางแผนในชีวิตคนคนนี้นะ เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้ก็ได้นะคะ เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่ไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว อาจจะมีตัวเลือกนะคะ ขอเป็นตัวเลือก แล้วคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขากำลังเลือกเป็น number one นะคะ ถึงแม้คุณอาจจะไม่ได้ชอบตรงนี้ก็ตาม แต่ด้วยความรักความผูกพันที่คุณมีให้ ความช่วยเหลือของเขา คุณมีใจให้เขาอะเอาง่ายๆ คุณมีใจให้เขาแล้วคุณก็รู้สึกว่าฉันอิ่มใจจังเลย ถึงแม้ฉันจะอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนก็ตาม คุณพร้อมที่จะอยู่กับคนคนนี้ แล้วก็จับมือเขา คุณก็เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเขาในหลาย ๆ เรื่องในทุกๆเรื่องโดยที่สังคม คนรอบข้าง หรือใครก็ตามของเขาไม่ได้รู้เลยว่าคุณมีตัวตน บางคนนะ ไม่ได้มีตัวตน แต่คุณก็พร้อมและเต็มใจที่จะอยู่กับเขาที่จะช่วยเหลือเขา หรือเป็นเครื่องจักรนะคะ เป็นนกลไกเป็นเครื่องจักรในการขับเคลื่อน ในการทำให้เขาเจริญเติบโตภายในอนาคต และเขาก็เป็นเช่นนั้นเหมือนคุณเช่นกัน คุณต่างเป็นทุกๆอย่างให้กันและกันในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ช่วงนี้ก็อาจจะมีบ้างที่คุณกับเขาผิดใจกันหรือไม่ได้คุยกัน หรือพูดประชดประชันกันจะด้วยระยะทางห่าง การห่าง การคุยกันน้อยลง การเงียบไปของเขา การตัดจบความสัมพันธ์ไป แต่ในใจลึกๆของเขาตอนนี้มันโหยหาความรัก มันต้องการอ้อมกอดใครสักคนหนึ่งในนั้นคือคุณ เพราะคุณเป็นคนละเอียดและอ่อนโยน นะคะ คุณเป็นคนละเอียดและคุณก็เป็นคนอ่อนโยนสำหรับเขา คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนที่มีแก้มรักยิ้มใส่แว่น เป็นคนที่มีคนที่มันเป็นเหมือนแบบรอยยิ้มของคุณอะ เขาชอบมองแววตาคุณแล้วก็ฟันคุณนะ หรือเส้นผมของคุณนิ้วเรียวๆของคุณนะคะกลิ่นหอมน้ำหอมกลิ่นนี้คุณใช้คุณจะชอบ คุณชอบเขาใส่ เสื้อผ้าที่เป็นสีที่มันแบบสีขาว ไม่สีขาวก็สีดำไปเลยนะคะ accessory ก็คือนาฬิกา คุณชอบนะคะ คุณชอบนาฬิกา คุณชอบมองเขาเวลาเขาแต่งตัวแบบสไตล์ เนี่ยคุณชอบอะไรที่มันเป็นเก่าๆเดิมๆของเขา นะคะ คุณไม่ค่อยได้คิดว่าการรักความรักของคุณอ่ะ คุณจะเหมือนแบบจะไปได้ไกลหรือยาว คุณขอให้แค่ได้รักเขาตอนนี้ ถึงแม้คุณจะเจ็บก็ตาม คุณต่อสู้ คุณรอคอยเขาอยู่ตลอดนะคะ และเขาคนนี้กำลังพิจารณาคุณ ความรู้สึกในใจของเขาคนนี้ที่มีต่อคุณเนี่ย มันเป็นยังไง มัน magician เลยค่ะ มันเหมือนแบบตอนนี้เขาแบบกำลังทำงานเยอะมากที่จะวางรากฐานในการดำเนินชีวิต เขาคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะ เป็นคนกลุ่มกิ่ม เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคน magician เป็นคนที่ปากแซ่บมาก เป็นคนที่ infinity เลข8เห็นไหมคะ บนหัวเขาเก่งมาก ไม่ว่าคุณจะพูดอะไร เขาก็สามารถหักล้างคุณได้ คุณก็เหมือนกัน เป็นคนค่อนข้างเก่ง เป็นคนที่ตรงและคลิกใจต่อกัน เขาโหยหาคุณเพราะคุณอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ 18 บวกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เขาตรง คุณอาจจะเป็นคนที่มีความแซ่บเรื่อง 18 บวก ตรงใจคลิกใจตรงใจกับเขา นะคะ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เจอเรื่องอะไรแบบนี้เลยนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะวันนี้นะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นน่ะเป็นอย่างนี้ เขาต้องการเขาโหยหา เขาต้องการ อ้อมกอดจากคุณ เขาอยากจะเจอคุณ เขาอยากจะกอดคุณ เขาอยากจะพาคุณไป ดื่มสังสรรค์ เลี้ยงกินดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะไปใช้บรรยากาศเดิมๆอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบ ที่เคยไปกับคุณน่ะนะคะ เห็นไหม อยากจะเก็บเงิน อยากจะมีบ้าน อยากจะมีรถ อยากจะมีอะไรก็ตามนะคะคุณเหมือนแบบถ้าในกรณีที่คุณกับเขาเพิ่งคุยกันเนี่ย คุณตรงใจเขามากนะคะ คุณคลิกและคุณตรงใจเขา เขาชอบนิสัยของคุณ คุณแมนดีอะ คุณแมน คุณเหมือนแบบถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็แมนมากอะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็โคตรจะแมนอะปังมาก คุณเป็นอะไรเนี่ยที่เหมือนแบบเป็นคนที่สามารถที่จะแก้ไขอะไรให้เขาได้หลายเรื่อง คุณเป็นเหมือนแบบสมองการขับเคลื่อนของเขาเลยนะ คุณเป็นสมองการขับเคลื่อนในความคิดของเขาอะคุณเห็นไหม ถ้าคุณเป็นท่านผู้หญิงที่มาดูคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แววตา คุณเห็นไหมเนี่ย แววตา ดอกไม้ก็คือเปรียบเสมือนน้ำหอมกลิ่นกายคุณเขาชอบนะคะ ทรงผมคุณแววตาคุณ ความมีน้ำใจ ความเป็นนักเลงของคุณ ความที่ตรงๆ การที่ไม่ยอมคน คุณไม่ใช่ว่าการที่ไม่ยอมคนแล้วคุณจะต้องเอาเปรียบใคร ไม่ใช่นะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่เหมือนแบบ นักเลงอะแต่การเป็นนักเลงของคุณคุณจะ ใช้ Infinity หรือความฉลาดเซนส์ของคุณหักล้างคนที่เป็นนักเลงตอบมา คุณสามารถแก้ไขได้ส่วนตัวเขาอะเวลาเขาเจอปัญหาอะไรเขาก็จะปล่อยปะไปเลยไม่เป็นไรยอมยอมแต่ตัวคุณไม่ยอมคุณก็จะแก้ไขให้เขาซึ่งคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบดีนะคะดีกับเขาตัวเขาว่าถามว่าเจ้าชู้ไหมเจ้าชู้ยังหนักเลยล่ะคนคนนี้ เขาก็ ทำให้คุณเสียใจแล้วก็เกือบที่จะเลิกกันหลายๆครั้งหรือเลิกกันไปแล้วหลายๆครั้งแล้วก็ต้องกลับมาวนเวียนมาใช้ชีวิตร่วมกันนะเขาเรียกว่าบุญสัมพันธ์และกรรมร่วมกัน กลับมาใช้ชีวิตกันอีกครั้งอีกรอบมันไปไม่รอด ตัวเขาอะ ถึงแม้ตอนนี้เขาจะทะเลาะกับคุณแล้วเขาก็กลับมาแหละหรือคนในกรณีที่กำลังทะเลาะกันหรือไปละ 2-3 วันเดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะเขาก็จะกลับมาวนเวียนในการใช้ชีวิตกับคุณเพราะคุณเป็นคนที่เหมือนแบบคุณไม่แคร์ คุณสนใจเขาเวลาคุณรักคุณรักสุดใจแต่เวลาคุณไม่ได้สนใจเขาแล้วเขามันเหมือนเป็นเหมือนแบบคุณไม่ได้แคร์เลยเห็นไหม นะหกไม้เท้าคุณก็ไม่ได้แคร์ฉันมีงานที่ดีฉันมีอัศวินฉันมีม้าฉันมีเจ้านายที่ดีฉันมีสังคมที่ดีฉันก็เลยไม่รู้สึกว่าถ้าไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย ไปไปมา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 ไปไปก็ได้หรือตั้งแต่ต้นอ่ะคุณเป็นคนที่ยอมอ่ะยอมเพราะความรักรักและหลงใหลแต่คุณก็ไม่ได้แบบเป็นคนโง่ที่จะเชื่อเขาทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคุณรักแบบตาสว่างรักแบบเหมือนแบบ คุณรักแบบคุณมีสติอ่ะในทางด้านเรื่องความรัก คุณรู้ทั้งรู้นะว่าเขาเจ้าชู้แต่คุณก็ยังจะเหมือนแบบให้ถือว่าคุณให้โอกาสเขาแล้วเขาก็จริงๆอ่ะเขารู้นะว่าคุณรู้ว่าเขาอ่ะไม่ได้มีคุณคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนบ่ายเบี่ยงพฤติกรรมของเขาพยายามที่จะเลิกกับอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อที่จะกลับมาหาคุณเหมือนเดิม นะคะคุณก็สบายตัวแล้วไม่มีคุณฉันก็สบายตัวสบายใจแต่ถ้ามีก็ได้ก็ไม่เป็นไรคุณก็คือคนรักของฉันนี่อะไรแบบนี้นะคะแต่ความรู้สึกของเขามันเป็นความรู้สึกที่โหยหาแล้วขาดคุณไม่ได้เลยวินาทีเนี้ย คุณมีคำพูดอยู่คำหนึ่งที่คุณพูดแล้วก็แท้ใจเขาไปแล้วทำให้เขารู้สึกคิดได้คำคำนั้นมันคือคุณได้พูดมาหลายคำแล้วคุณวนมาพูดวันนี้ อีกครั้งหนึ่งในที่คุณเข้มแข็งน้ำเสียงคุณมันเปลี่ยนไปจากโทนต่ำเป็นโทนเสียงสูงฉะนั้นเขาคิดได้ทันทีว่าเขาควรที่จะจัดสรรหรือจัดสรรบริหารชีวิตยังไงระหว่างความรักคุณกับเขาซึ่งวินาทีนี้เขานั่งคิดเลยว่าถ้าเขาต้องเสียใครสักคนไปคนคนนั้นต้องไม่ใช่คุณแน่นอน นะคะคนคนนั้นต้องไม่ใช่คุณแน่นอนเพราะว่าเขาได้ทำให้คุณเสียใจมาเยอะแล้ว นะคะแล้วเขาก็พร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณพร้อมที่จะเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกและก็ถ้าคุณให้โอกาสเขาอีกครั้งและอีกรอบแล้วเขาก็เฝ้าภาวนาว่าเขาอยากจะให้คุณให้โอกาสเขาเพื่อเขาจะเริ่มต้นกับคุณใหม่ นะคะเขาได้เรียนรู้แล้วว่าการที่เขาไม่มีคุณนะมันอันนี้แค่ไหนต่อให้เขามีเงินเยอะต่อให้เขามีงานเยอะและสังคมดีๆเยอะมันก็ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่า เขารู้สึกมีความสุขได้เลยถ้าเขาไม่มีคุณเขาขาดคุณไม่ได้อะ เขาขาดอ้อมกอดคุณไม่ได้ เขาขาดรอยยิ้มคุณไม่ได้ เขาขาดความแบบที่สดใส energy ของคุณไม่ได้เลยนะคะ เขามองคุณเป็นลักษณะแบบผู้นำเขาหรือเป็น GPS ในการที่จะทำให้เขาแบบ อะไรแบบเนี้ย นะคะ มันเหมือนแบบเขารันทดใจมากเลยนะช่วงนี้นะที่เขาไม่ได้คุยกับคุณนะคะ เขาแบบเหนื่อยเขาท้อเขาแท้เขารู้สึกว่าทางที่เขาไปอ่ะมันไม่ได้สวยหรูเลยเนาะมันไม่ดีเลยเนาะเขาใช้วาจาไม่ดีกับคุณเลยนะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาสำนึกผิด คนคนนี้ค่อนข้างสำนึกผิดแล้วก็ร้องไห้ในใจสะอึกสะอื้นในใจเขากลัวคุณจะมีคนใหม่ด้วยนะ ตอนนี้เขากลัวมากเขากลัวที่จะมีคนใหม่เขาพยายามที่ในกรณีที่เขามีใครสักคนหนึ่งหรือใครบางคนที่อยู่ในเนี้ยกำลังที่จะเหมือนแบบ กำลังที่จะเขาเรียกว่าอะไรกำลังที่จะ เลิกกับคุณไปหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือทะเลาะกับคุณไปเนี่ย เขาได้เรียนรู้แหละเขาไม่พร้อมที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเขาอยู่โดยที่ลำพังคนเดียวไม่ได้อะเป็นไพ่ที่มันแบบเขาเหงาเขาเป็นคนขี้เหงาอะเขาอยู่ไม่ได้เขาเหงาเขาต้องมีคุณข้างกายอยู่ตลอดเวลา ปากก็บอกว่าไม่รักแต่ใจก็มันหึงถ้าคุณลองแบบช่วงระยะเวลาที่คุณผ่านมาเนี่ยถ้าคุณลองแต่งหน้าหรือคุณมีใครเข้ามาคุยกับคุณจะด้วยเรื่องงานหรือคุณอยู่ใกล้ๆใครที่เขารู้สึกว่า เขาไม่ชอบอะไรเขาก็จะพูดย้ำความคิดในสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบไม่ควรที่จะพูดนี่ไงคุณมีเสน่ห์คุณเนื้อหอมคุณมีเสน่ห์เขารู้ดีว่า ถ้าเขาปล่อยคุณไปนะโห แน่นอน เขาจะต้องเจออะไรที่มันเป็นเหมือนแบบเขาได้เสียแบบสิ่งที่ล้ำค่าและสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณไป สำหรับเขาไปอะนะคะเขารู้แล้วว่าถ้าเขาเสียคุณไปอะ เขาจะต้องเจออะไรบ้างกับในชีวิตเขาฉะนั้นคนคนนี้จะทำทุกวิถีทางนะไม่ให้เสียคุณไป เขาจะผูกมัดด้วยการที่คำพูดหว่านล้อมหรือทำให้คุณรู้สึกสบายใจและก็การปรับตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เยอะคำพูดเยอะใหญ่โต ขี้คุยก็มาอะไรแบบนี้แต่คุณก็รับเขาได้เหมือนกันนะคะเขาเจ้าชู้ไหมเจ้าชู้มากมีหลายๆคนรอบข้างอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องชอบหรอกคนคนนี้มันคุณฝ่าฟันกับชีวิตไปกับเขาไม่ได้หรอกแต่คุณก็พร้อมที่จะเหมือนแบบ ให้โอกาสเขาก่อนอีกสักครั้งหนึ่งเพราะคุณรักเขาอะนะคะคุณไม่เคยยอมใครเท่าเขาคนนี้เลยนะที่ผ่านมานะมีคนแต่ยอมคุณคุณไม่ยอมใครเลยเพราะว่าคุณได้เจอคนแต่เอาใจ คุณคิดอยู่ตลอดเอ้ยทำไมฉันต้องมาต้องเอาใจคนคนนี้หรือมันเป็นเพราะเวรกรรม นะคะหรือมันเป็นเพราะเวรกรรมอาจารย์บอกก่อนนะคะจะมีหลายคอมเมนต์ว่าอาจารย์เปิดโพยดูหรือเปล่าหรือว่าท่องจำอาจารย์ไม่ได้ท่องจำนะคะ อาจารย์เปิดตามไพ่แล้วความรู้สึกแล้วก็แรนดอมนะคะทุกคน บอกแล้วว่าแรนดอมนี้มันจะตรงใจใครหรือไม่ตรงใจใครได้นะคะเลือกดูนะคะ และใช้วิจารณญาณในการรับชมเกี่ยวกับเรื่องความรักเห็นไหมเขารักคุณมากนะคะเขารักคุณมากเขาโหยหาเขาเฝ้ามองตอนนี้คุณเนื้อหอมเลยบอกได้เลย กรณีที่คุณกับเขาเนี่ยเขาคนนั้นที่คุณชอบอยู่เนี่ยหรือแฟนคุณเนี่ยเลิกกันไปคุณสวยขึ้นคุณหล่อขึ้นคุณมีอะไรที่มันดีขึ้น คือแบบเขาแอบมาส่องคุณแล้วไม่ได้เจอกันนานอะ แล้วเขาแบบวินาทีนี้ใจเขาแป้วมาก ใจเขารู้สึกอยู่ที่ตาตุ่มว่าคุณสวยขึ้นคุณมีออร่าคุณดีขึ้นเขารู้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอะแต่เขาอาจจะไปเลือกคนผิดและตอนนี้เขาจะ หวนคืนกลับมาหาคุณนะคะแต่อาจารย์ก็เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูก็อาจจะสบายตัวแล้วไม่ต้องกลับมาได้ไหมแต่ใจก็ยังโหยหาเขาและ อยากให้เขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีคุณไม่เคยมีความคิดอคติกับเขาหรือว่าอะไรก็ตาม คุณพร้อมให้โอกาสเขาแล้วคุณก็ อยากให้เขาเป็นคนดีมากกว่านี้อยากให้เขามีเงินมีทองอยากให้เขาเลี้ยงครอบครัวเขาได้ไม่ต้องทำตัวสเปะสปะเลอะเทอะเละเทะแบบนี้อะไรอย่างแบบนี้ค่ะแต่เขาก็เป็นคนเก่งนะและเอาตัวรอดค่ะเขาเป็นคนที่ ก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะดีคนหนึ่งใช้คำว่าค่อนข้างที่จะดีคนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ดี 100% เลย นะคะถ้าเปรียบกับทุกๆคนที่คุณเคยเจอมา ความรักของคุณตอนช่วงนี้คุณบอกแล้วพลังงานคุณ คุณไม่มีเขาก็ได้คุณอยู่ได้อยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้คุณก็มีเป็นเนื้อหอมค่ะมีคนมาคุยกับคุณเยอะนะคะและส่วนที่คนที่เป็นแฟนกันหรือคุยกันกำลังทะเลาะกันเนี่ยระวังจะมีคนเข้ามาจีบนะจ๊ะช่วงนี้นะมาเสนอขายขนมจีบซาลาเปาให้นะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศด้วยที่จะมาคุยกับคุณ นะคะแน่นอนเพราะคุณเป็นคนมีออร่ามีพลังงานแสงที่ดีจักรวาลมันจะคัดสรรคนที่ดีอะค่ะมาหาคุณนะคะเขาจะคัดสรรคนที่ดีมากแล้วดีพร้อมนะคะมาหาคุณมาเจอคุณมา win win joy ๆกับคุณมาทำให้คุณรู้สึกฉุกกระชุ่มกระชวยหัวใจแต่ยังไงก็แล้วแต่คุณก็จะยังไม่เลือกใครเลย เพราะคุณรอคนรักเก่าของคุณ รอเขาคนเนี้ย รอเขาให้เขากลับมาแบบ มาทำงาน มาร่วมลงทุนกิจการหรือทำอะไรก็ตามให้โอกาสเขาอะคุณไม่ค่อยได้สนใจว่าใครจะพูดถึงเขายังไง คุณมองเนื้อแท้และภายในของเขาคุณคิดว่าเขาเป็นคนที่เกลาได้แล้วก็เป็นคนที่น่าจะให้โอกาสคนหนึ่ง คุณคิดแบบนี้ค่ะนะคะคุณคิดแบบนี้คุณเหมือนแบบคุณถ้าคุณได้ คุณก็เหมือนแบบก็จะเอาชนะเขาเหมือนกันถ้าคุณแบบว่า สามารถทำให้เขาปรับเปลี่ยนเป็นคน อีกคนหนึ่งได้คุณโคตรภูมิใจเลยแต่อย่าลืมว่าความรักอะบางทีอะ เราไม่สามารถเป็นเจ้าชีวิตเขาได้ หรือเราไม่สามารถที่จะควบคุมเขาได้ไปในทุกเรื่อง ฉะนั้นจงรักตัวเองด้วย แล้วโฟกัสที่ตัวเองแล้วรักตัวเองให้นะคะ เดินไปข้างหน้านะ King of Cup ก็คือความรักที่สวยงามของคุณกำลังจะเริ่มต้นผลิบานเบ่งบานกับคนคนนี้นะคะ คนคนนี้รู้ตัวและรู้สึกแล้วว่าตอนนี้วินาทีนี้เขาร้องไห้สะอื้นในใจ ไม่น่าทำคุณเลย ไม่น่าทิ้งคุณเลย เดี๋ยวจะต้องทำยังไงแล้วจะกลับมา แต่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลมารยายังไงที่จะทำให้คุณแบบ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนใจแข็ง เป็นคนใจเด็ด เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ถ้ารักก็รักที่สุด ถ้าไม่เอาก็ไม่เอาเลย คุณเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นเขากำลังพร้อม กำลังคิดว่า จะต้องทำยังไงถึงจะให้คนรักของเราหรือคุณตัวคุณเองเนี่ยที่เขารักเนี่ย แต่การแสดงออกของเขามันไม่ชัดเจนอะคุณเขาจะต้องทำยังไงให้คุณภาคภูมิใจในตัวเขาหรือ ดึงให้คุณกลับมารักเขาเหมือนเดิม หรือให้โอกาสเขาเหมือนเดิม นะคะ random นี้อาจารย์ก็หวังว่ามันอาจจะเป็น random ที่ตรงใจใครบางคนที่กำลังรู้สึกคิดถึงเขาคนนั้น แล้วอยากจะรู้สึกว่ารู้ความรู้สึกของเขาคนนั้นนะเสียใจบ้างไหมที่ไม่มีคุณหรือว่าอะไรเงี้ย หรือมันเป็นยังไงความรู้สึกเขาก็บอกแล้วว่ามันเคว้งคว้างว้าเหวจิตใจหรือแม้กระทั่งตอนนี้ความรู้สึกเขาแบบดิ่งลง เขาเจอปัญหาหลาย ๆ เรื่องมันรุมเร้าหมดครอบครัวเงินงาน ตอนที่เขาช่วงที่เขาอยู่กับคุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเหมือนแบบมีคุณคอยอบอุ้มนะคะ อบอุ้มและช่วยเหลือนะคะ คุณเหมือนเปรียบผู้หญิงท่านนี้อาจจะเป็นแม่เขาเลยก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นพ่อหรืออาจจะเป็นคนที่เป็นผู้นำเขาอะแต่ตอนนี้เขาไม่มีคุณเขารู้สึกเกรงเขาตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วเขาจะต้องทำความดีกับคุณแล้วจะต้องดึงตัวคุณกลับมาให้ได้จะด้วยวิธีไหนก็ตาม นะคะ เขาจะต้องดึงตัวคุณกลับมาทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวเขา ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นผู้ชนะเลยเนาะ ฟังแล้วเรารู้สึกว่า เราเป็นผู้ชนะเลย แต่จริงๆอะคุณก็ไม่ได้รอคอยใครหรอก คุณก็รอคอยเขานี่แหละ เพราะคุณรักเขา จะรักใครล่ะ นอกจากเขา ให้โอกาสมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ ให้โอกาสมาถึงขนาดนี้แล้วนะ โอเคเนาะ random นี้อาจารย์ random จากไพ่24นะคะ ไม่ได้อ่านจากใบประกาศหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคน อาจจะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์บอกตรงแต่เหมือนท่องจำอาจารย์ไม่ได้ท่องจำค่ะ อาจารย์ พูดจากความรู้สึกที่อาจารย์เห็น อาจารย์รู้นะคะ ที่มันเป็นแบบนี้เนาะ นะคะ ความรู้สึกของคุณตอนนี้มันเหมือนเป็นความรู้สึกแบบดีกว่าเขาเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นความรู้สึกแบบภาวะผู้นำมันค่อนข้างเยอะ มีความสุข happy แต่ส่วนตัวเขาดิ่ง สรุปตามไพ่ก็คือเขาต้องการตัวคุณ เขาวินาทีนี้เขาคิดถึงคุณมากโหยหาร้องไห้มีน้ำตาเหมือนที่คุณเคยเจอนะคะ โอเคเนาะ ก็หวังว่า random นี้จะเป็น random ที่ตรงใจ กับทุกๆคนที่เข้ามาดูเลย และก็ฝากนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ มาเป็นเพื่อนกันนะคะ มากดติดตามมาไลค์มาแชร์ให้ขอบคุณทุกคลิปทุกวิดีโอเลยที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็สัญญาว่าจะทำคลิปวิดีโอแรนดอมดีๆ ที่มีสาระและก็มีประโยชน์กับพวกคุณต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ยิ้มนะคะ แล้วก็สู้ต่อไปทำความดี อาจารย์เชื่อถึงหลักของความดีคิดพูดดีทำดี แล้วมันก็จะส่งผลทางการกระทำแล้วเราก็จะเจอรักดีๆนะคะ วันนี้อาจารย์พี่ก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกท่านโชคดียิ้มรับวันใหม่ รับพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็มีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ